คือบางคนเขาบอกว่าเขามีขนาดไอ้หน้าเล็กอะฮะ
ครับ
ทำยังไงให้คือไม่มีมาตรฐานนะฮะทำยังไงให้มันมีขนาดใหญ่และได้มาตรฐานนะฮะ
ขอบคุณครับหมายความว่าขนาดค่อนข้างจะย่อมเยากว่ามาตรฐาน
แล้ว ใช่ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็มีอีกข้อหนึ่งฮะ ทำยังไงให้เขาประทับใจในจุดอ่อนอันนั้นของเขาอะฮะ
ถามว่าทำยังไงให้เขาเกิดความมั่นใจในขนาดที่เล็กของเขาว่าเป็นเล็กพริกขี้หนู
ใช่ ใช่ให้ผู้หญิงประทับใจอะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ จากการศึกษาวิจัยเราพบว่านะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายที่มาปรึกษาหมอนั้นขนาดน่ะปกติอยู่แล้ว นะครับโดยที่เขาคิดว่าตัวเขาเองน้อยไปเล็กไปหรือใหญ่ไปแต่หลังจากตรวจจริงๆแล้วหมอจะพบว่านั่นปกติเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ใหญ่เกินไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ย่อมเยาไปหน่อยเราก็นำการศึกษาวิจัยอันนี้ไปถามผู้หญิง ว่าในการปฏิบัติกิจกรรมเรื่องนั้นน่ะคุณสนใจไหมกับขนาดของเขา นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าไม่สนใจเลย นะครับมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่สนใจเพราะฉะนั้นผมยืนยันกับทุกคนนะครับรวมทั้งทางบ้านนี่เป็นการวิจัยการศึกษาวิจัยซึ่งตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ซึ่งเชื่อถือได้ในระดับโลกครับที่คำถามว่าจะทำให้ผู้หญิงประทับใจได้อย่างไร คำตอบก็คือถ้าเป็นการแสดงความรักผู้หญิงจะประทับใจถ้าเป็นการระบายความใคร่ผู้หญิงจะไม่ประทับใจใช่ไหมครับน้องๆผู้หญิงถ้าใครบอกว่าใช่ช่วยตบมือให้ผมหน่อยครับ อ่า ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมทางบ้านเห็นนะครับว่าผู้หญิงทั้งหลายเขาตอบด้วยเสียงตบมือครับว่าขอให้ผู้ชายคนนั้นปฏิบัติการกับเธอด้วยความรักเถอะไอ้ขนาดใหญ่หรือเล็กไม่ได้สนใจเลยขอให้รักนะไม่ใช่เอะอะอะไรมาเสร็จแล้วก็รีบๆไปนะครับแต่ในการปฏิบัติการที่จะทำให้ผู้หญิงเกิดความสุขนั้นเราจะต้องนั่งรู้ว่ากิจกรรมเรื่องนั้นก็เหมือนกับการรับประทานอาหารจริงไหมครับการรับประทานอาหารถ้าจะเกิดมันจะทำให้ยืนยาวอร่อยมีความสุขมันต้องเริ่มด้วยอาหารเรียกน้ำย่อยจริงไหมครับ แล้วก็ตามมาด้วยอาหารจานหลักและจบลงด้วยของหวานน้ำชากาแฟจึงจะครบสมบูรณ์แบบจริงไหมครับถามว่าทำไมผู้หญิงต้องการอาหารเรียกน้ำย่อยก่อนเพราะผู้หญิงนั้นเปรียบได้กับเตาไฟฟ้าครับเวลาเปิดสวิตช์แป๊กมันต้องใช้เวลาตั้งนานกว่าจะร้อนส่วนคุณผู้ชายแกเป็นเตาแก๊สเปิดฟู่ดับ ครับเพราะนั้นผู้ชายที่จะให้ผู้หญิงประทับใจต้องเปิดสวิตช์เตาไฟฟ้าให้ร้อนก่อนค่อยเปิดเตาแก๊สตามหลังเข้าใจนะครับผมพยายามเปรียบเปรยให้ฟังแล้ว คงไม่ต้องท่านสอนในรายละเอียดหนึ่ง สอง สาม สี่นะ
รักคืออะไร